เฮ้ยตายแล้ว ในหมู่บ้านเรามีคนบ้าด้วยเนี่ยเริ่มกลัวแล้วสิเรา อุ้ย ตามมาด้วยอะ
มาดิครับ โอ้ยไปเลยอันนี้กูเก่งเก่งกูจะมุงเก่งอันนี้อู้ อู้โอ้ยโอ้ยเอ้ยผจญภัย let's go เอาโอ้ย
หิวแล้วว่ะกินอะไรดีเนี่ย อ๋อคิดออกแล้วพี่ฟิล์ม
อะไร
ต้มมาม่าให้โฟกัสหน่อยดีโฟกัสหิวแล้วว่ะ
โฟกัสเล่นเกมอยู่เนี่ยเพิ่งจะเล่นเกมเอง
นะพี่ฟิล์มไปต้มโฟกัสแบบเดียว
โอ้ยถ้าเกิดการอยากกินเขาก็ไปกินเองสิเขาก็ไปทำเองสิฟิล์มไม่จะกินด้วยสักหน่อยเนี่ยฮะถ้าฟิล์มกินด้วยฟิล์มก็คงทำให้ไปนานแล้วฟิล์มไม่กิน
โอ้ย กินด้วยกันนะ
ไม่กินฟิล์มอิ่มอยู่ตอนเนี้ยฟิล์มจะเล่นเกมด้วย
โอ้ยเอาจริงๆโฟกัสหิวไม่ไหวแล้ว
ฟิล์มไม่เล่นมานานแล้วเนี่ยเกมเนี่ยฮะ
ไอ้เกมเล่นตอนไหนก็ได้
นี่เล่นเกม ไม่ได้ เกมต้องเล่นก่อน
โอ้พี่ฟิล์มอะไรอ่ะ
เกมไม่ได้เล่นกันบ่อยๆนะฟิล์มเล่นเกมวันหนึ่งอะยี่สิบสี่ชั่วโมงวันนี้ฟิล์มเล่นไปแค่สิบสองชั่วโมงเอง
โอ้พี่ฟิล์มโฟกัสไม่งอแล้วโฟกัสไปต้มกินเองก็ได้อย่ามาขอโฟกัสกินแล้วกันนะไปละเชอะ
ก็ได้ไม่ขอหรอก นี่รอกินเลย เล่นเกมอีสิกุงเป้งเชงกุงจะกุงเป้งฮู ฮู
เนี่ยเพื่อนๆดูสิพี่ฟิล์มนะไม่สนใจเราเหมือนแต่ก่อนเลยอะเมื่อก่อนนะให้ทำอะไรก็ทำให้ตลอดดูสิเดี๋ยวนี้เล่นแต่เกม แต่ไม่เป็นไรหรอกเราได้มาม่ามาแล้วหืมมาม่าหอมจังเลยงั้นเรากินมาม่าเลยดีกว่า หืม ใจแล้วสิ
เฮ้ยกลิ่นหอมมากๆจังเลยเนี่ยโฟกัส
อะไร
ขอชิมบ้างสิ
ไม่ให้หรอกเออพี่ไม่เดี๋ยวพี่ไม่เดี๋ยวไม่เดี๋ยว โฟกัสขอดูหนังได้ไหมอ่ะเนี่ยเดี๋ยวช่องโฟกัสแอนด์ฟิล์มเขาจะปล่อยคลิปไว้เนี่ย
อ่าได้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 แต่ขอกินคำหนึ่งก่อน
ไม่ได้
ขอกินหน่อย
ไม่ได้
เอาแล้วกัสกินไปไหมดูเลย
ไม่เอาอ่ะก็พี่ฟิล์มไม่ยอมต้มให้โฟกัสเองนี่
งั้นเขาไม่ต้องดูเพราะฟิล์มเล่นเกมอยู่เฮ้ย อะไรอ่ะ
เฮ้ย
ขอกินหน่อย ว้า ว้า เส้นนี้เป็นของข้า ว้า
โอ้ยอะไรเนี่ยอุตส่าห์ต้มแล้วมาแย่งกิน
อืม
ของพี่ฟิล์ม
อ๋อมาเผ็ด
อะไรก็ไม่รู้
ก็ว่าอยู่ไม่เผ็ดจังเลย
ไม่ช่วยเราต้มแถมยังไม่แย่งของเราอีก
อืมก็ตอนนี้อยากกินอีกช้อนหนึ่งเลยอ่ะ
แถมยังไม่ให้เราดูทีวีอีกเดี๋ยวนี้พี่ฟิล์มเป็นอะไรเนี่ย
พูดอะไรอ่ะพูดอะไรอ่ะ มันเป็นคนดีไง
งั้นเรา ไม่อยู่แล้ว
เอ้า ไปไหนเนี่ย โอ้ย สงสัยโฟกัส จะต้องหนีออกจากบ้านแน่ๆเลยเนี่ย นั่นไงเอากระเป๋ามาแล้ว อ่าเดินออกไปแล้วด้วย
โหพี่ฟิล์มอะไรเนี่ยทำอะไรก็ไม่เห็นสนใจเราเลยอะไรก็ไม่รู้งั้นเราว่านะเราไม่อยู่และบ้านหลังเนี้ยเราไปอยู่ที่อื่นดีกว่าเนี่ยนะถ้าพี่ฟิล์มมาง้อแล้วนะเราไม่ให้อภัยแน่นอน ไปละ
อย่างนี้เราก็ต้องทำให้น้องดูซะแล้วว่าการออกไปข้างนอกคนเดียวเนี่ยมันจะน่ากลัวขนาดไหนไม่ต้องกลัวนะโฟกัสเพราะพี่ชายคนนี้ จะ ไปหาเองเฮ้ยพูดอะไรเนี่ยตอนนี้เริ่มงงงั้นเราว่านะเดี๋ยวเราเตรียมแผนแล้วก็ออกไปหาน้องโฟกัสกันดีกว่านะทุกคนนุ่นเดินออกไปไกลแล้ว คำหนึ่งแล้วกันไปทุกคนอย่าลืมดูคลิปใหม่ช่องโฟกัสแอนด์ฟิล์มแก๊งนะทุกคนออกใหม่ทุกวันเออใช่ อือหือ อือหือ อืม
แล้วว่าแต่เราจะไปไหนดีเนี่ย งั้นเราว่าเราเดินไปเรื่อยๆก่อนละกันนะพี่ฟิล์มอย่ามาง้อเรานะ อืม อืมไม่มีใครเดินตามสงสัยนึกไปเองแหละงั้นเราไปดีกว่าไม่อยู่แล้ว โอ้นี่เราก็เดินมาตั้งไกลละเริ่มเมื่อยแล้ววะเนี่ย งั้นเรานั่งตรงนี้ก่อนละกัน จะไปไหนดีเนี่ย จะไปตรงไหนดีเนี่ย ดีเนี่ย ไปตรงไหนดีเนี่ย ใครเนี่ย ดูไม่ปกติเลยคนบ้าปะเนี่ย โอ๊ย ตายแล้ว เราโอ๊ยขับมาใกล้ด้วย เฮ้ย เราเริ่มกลัวแล้ววะเนี่ยโอ๊ยไม่เอา เราว่านะเรารีบ
ไปไหน
หนีก่อนดีกว่า
ไปไหนอ่ะ ไปไหน
ฮะ
เธอไปไหน
ไปไปเดินเล่นไปเดินเล่น
ฮะ ฮะโทรโทรเหรอเฮ้ยโทรมา
ไปเดินเล่น
เพื่อนหาเพื่อนกันเพื่อน
เราจะโดนทำลายไหมเนี่ย ตายเราต้องรีบเดินเราต้องมีสติ มีสติ มีสติ โอ้โห ไม่ได้เดินช้าๆด้วยเดินเร็วซะด้วยรีบไปดีกว่า
เพื่อน ไปไหนเพื่อน
ตายแล้วนี่เราวิ่งเหนื่อยแล้วเนี่ยตายนี่หมู่บ้านเรามีคนบ้าด้วยอ่ะเนี่ยแล้วว่าแต่ หายไปไหนแล้ววะ สงสัย น่าจะไปแล้วแหละมั้งทำไมมันน่ากลัวอะไรขนาดนี้เนี่ย แล้วว่าแต่เราจะไปไหนต่อดีอะ งั้นเราลองเดินไปแถวนู้นก่อนแล้วกันนะหวังว่าคนบ้าจะไม่ตามเรามาแล้วนะ อือหือ เต็มสองตาเราเลยอะ เราว่านะเรา รีบวิ่งก่อนดีกว่า
มีคนบ้าตามเราด้วยแต่เสื้อขาวอ่ะเราว่านะรีบไปดีกว่า
ตายแล้วทำไมข้างนอกมันอันตรายขนาดนี้เนี่ย ไม่เอาแล้วไม่ออกข้างนอกแล้วเรารีบวิ่งกลับเข้าบ้านดีกว่า
คนบ้า คนบ้าเสื้อขาวคนบ้าบ้า ฮุบ ฮัลโหล เออโอเคโอเค คนบ้าเข้าบ้าน คนบ้าอยู่นอกบ้าน อะไรครับเนี่ย เฮ้ย ทุกคนเป็นไงล่ะข้างนอกบ้านน่ากลัวไหมนี่ฟิล์มแค่แกล้งโฟกัสนะแต่ว่าถ้าเกิดเราออกไปเจอจริงๆอ่ะจะทำยังไงเนี่ยเพื่อนๆความจริงฟิล์มก็ปลอมตัวมาแหละ ก็บอกเพื่อนๆน้องๆไว้ก่อนเลยนะว่าอย่าอย่าออกไปไหนคนเดียวนะทุกคนอาจจะเจอคนไม่ดีก็เป็นได้นะทุกคนเออ อืม งั้นเดี๋ยวเราเข้าไปเปลี่ยนชุดก่อนดีกว่า เฮ้ย ไปลองต่อดีไหมเนี่ย เฮ้ยพอแล้ว อย่าลืมกดไลค์แชร์กดไลค์กด subscribe นะ
ขอบคุณที่รักกันนะ ขอบคุณที่มีกันนะ โอ้ก็ไม่รู้จะพูดอย่างไร เพื่อแทนความในใจที่มีต่อเธอ Thank you for having นะ อยากขอบคุณที่เราได้มาพบเจอ ฉันดีใจจริงๆที่ได้พบเธอ อยากบอกเธออีกครั้ง you are my world ขอบคุณที่รักกัน